ข่าวอยุธยาชาวนาเล่นเกี่ยวข้าวก่อนกำหนดขายข้าวยังไม่ได้ราคาหลังจากฝนตกหนักและมีการระบายน้ำลงพื้นที่ภาคกลาง รถเกี่ยวข้าวกำลังเร่งเกี่ยวข้าวในนาที่ข้าวเติบโตยังไม่ได้กำหนดและยังเป็นเม็ดสีเขียวชาวนาหลายคนในพื้นที่ตำบลกุดีอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ติดริมแม่น้ำน้อยต้องเร่งเกี่ยวข้าวถึงแม้จะไม่ได้ราคาและไม่รู้ชะตาว่าจะขายข้าวได้หรือไม่เพราะยังไม่ทราบว่าโรงสีจะรับซื้อหรือเปล่าจึงต้องมีการตัดสินใจเสี่ยงกับการเกี่ยวข้าวครั้งนี้เพื่อหนีน้ำดีกว่าจะไม่ได้อะไรเลยหลายคนต้องเร่งเกี่ยวเพราะแม่น้ำน้อยน้ำกำลังเพิ่มสูงและเข้ามาในพื้นที่นารวมทั้งฝนที่ตกทำให้ข้าวในนาจอมเสียหายจำนวนหลายร้อยไร่ในพื้นที่อำเภอผักไห่และอำเภอเสนาที่ติดแม่น้ำน้อย นายเสน่ห์วงชาญเสื้อเขียวชาวนาทำนา100 กว่าไร่ข้าวยังเขียวอยู่แต่ต้องจำใจเกี่ยวเพราะตอนนี้น้ำท่วมข้าวหมดแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะนำไปขายได้หรือไม่ถ้าขายได้ราคาอยู่ประมาณ 3,000 บาทถึง 4,000 บาทหากราคาข้าวปกติอยู่ราคาไม่เกิน 6,000 บาทแต่ตอนนี้หลายคนต้องเร่งเกี่ยวน้ำเริ่มท่วมจึงไม่ได้กำไรและขาดทุนแต่จำใจเกี่ยวข้าวในครั้งนี้อยากให้ภาครัฐเข้ามาดูแลช่วยเหลือชาวนาบ้างรวมทั้งที่ข้าวออกมาไม่สวยก็เพราะเหตุผลไม่ให้เผาซางของต้นข้าวจึงเกิดปัญหาแบบนี้ นายอานัทศักดิ์ทรธรรมชาวนาเสื้อตารางน้ำตาลทำนา200 ไร่ในตำบลกุดีอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าขณะนี้น้ำท่วมเสียหายแล้วกว่า200 ไร่จึงต้องเร่งเกี่ยวขาดทุนไปหมดแล้วขายได้หรือเปล่ายังไม่รู้แต่ก็ต้องจำใจเกี่ยวข้าวในครั้งนี้
ข้าวที่เราเกี่ยวนี่ยังเขียวอยู่เลย
เขียวครับเกี่ยวหนีน้ำครับ
อ๋อเหรอฮะ กี่ไร่เนี่ยที่เราเกี่ยวมา
เฉพาะวันนี้ประมาณ100 ไร่อะ
100 ไร่ ขายได้ราคาเหรอเกี่ยว
ไม่ได้
น้ำมันท่วมอย่างเงี้ย
น้ำท่วมแล้วถ้าไม่เกี่ยวก็จะไม่ได้เกี่ยวเลย
อ๋อ แล้วตรงนี้เราหนี้สินมันพอเหรอเราไปขาย
มันก็เป็นหนี้อ่ะนะไม่พอหรอก
ขายเท่าไหร่
ตอนนี้ไม่รู้ว่าโรงสีจะตีให้เท่าไหร่
แล้วแต่ราคาความชื้นอีกเหรอ
ใช่ความชื้นมันก็เยอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าขึ้นอยู่ที่โรงสีจะตีราคา
โอ้ แย่ไหม
แย่ครับ
4,000ได้แน่
แย่มาก
ตรงนี้เกือบทั้งหมดเลยเหรอครับ ที่น้ำเนี่ยท่วมเลยตรงนี้
ครับ
อยากให้ทางอะไรเขายังไงบ้าง
ถ้าถามว่าอยากให้เขาดูแลชาวนามั่งอย่างการเผาฟางอะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้เผาเราก็ต้องเจอปัญหานี้ตลอด
มันจะท่วมอย่างนี้
เวลามันเปลี่ยนมาหมักฟาง หมักฟางในต้นทุนเพิ่มนะ
ครับ
ผมเป็นหมื่นนะเฉพาะค่าสารหมักแล้วไหนจะค่ายาค่าน้ำมันค่าอะไร โดนทุกอย่าง
มันขาดทุนไหมฮะเนี่ย
ขาดแต่จะขาดเท่าไหร่นั่นแหละตอนนี้ขาดอยู่แล้ว ขาดมากด้วย
ก็พอได้เสร็จไปถ่ายลงสีเลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
ครับ
ที่200
ครับ
แล้วฝนมันตกหรือไง
ฝนตกด้วยและน้ำในคลองขึ้นด้วยแล้วก็ทางกรมชลประทานก็วิทย์ก็ไม่ได้เต็มที่เต็มอะไรเบาเครื่องไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรครับ ทำให้เราเดือดร้อนแล้วก็ชาวนาทุ่งกุดีเนี่ย เขาก็วิทย์ออกกันมามันก็ลงมาในลำคลอง
ครับ
ตรงไหนมีที่ปิดมีที่กั้นเขาก็อยู่กันได้แต่เรามีประตูอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอาอะไรปิดครับสะพานเนี่ยใต้สะพานนะครับ
คือฝนมันตกมาแล้วก็มีน้ำขึ้นมาทำให้น้ำท่วม
ครับ ครับ
ข้าวอีก
ครับ มันเข้าได้รอบครับ และบางทีทางทุ่งฝั่งนู้นเขาเกี่ยวแล้วเขาก็เปิดเข้ามา ทุ่งท่านแดงฝั่งนู้นนะตรงรถนะครับ
ครับ
เขาเปิดเข้ามาถ้ามันมีท่อครับมันก็มาตามท่ออีก
มันเข้าเสียหายหมดกี่ไร่
ของผมก็ทั้งหมดนะครับ
อ๋อกี่ไร่ประมาณ
ประมาณ200ครับ
200 ไร่เลยเหรอ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเกี่ยวหนีไป3 วันแล้วเนี่ย
แล้วก็ราคาข้าวมาได้ยัง
4,000 5,000
แย่เก่าหรือไง
ครับ
อ๋อเพราะเราต้องเร่งเกี่ยวเลย
เนี่ย ครับถ้าเราเกี่ยวก่อนกำหนดมันก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรมากมาย เสียหาย
แต่ถ้าไม่ท่วมขนาดนี้เราก็จะได้ราคาข้าวบ้าง
ได้ครับได้ครับเราก็เกี่ยวตามกำหนดของเราเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูน้ำที่จะมา
ราคาข้าวปกติถ้าไม่ท่วมอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่
5,000 บาท
5,000 กว่า
5,700 5,800
แล้วตอนนี้น้ำท่วมเกี่ยวไป
ก็ประมาณ 4,000
เหลือ 4,000
ครับ
อ๋อมันเป็นไง
ก็ขาดทุนครับ
ถ้าเราไม่เกี่ยวก็จบ
มันไม่มีรัฐไม่มีการช่วยเหลืออะไรเราได้นอกจากมาตรการอะไรที่ว่าทำให้ชาวนาเนี่ย ทำให้ได้ ไว มากักกันการเผาสั่งเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรชาวนาไม่ได้เลยเงินหมื่นเนี่ย ผมหมดเนี่ยน้ำมันเนี่ยต้อง100 ลิตร300 ลิตรเนี่ยวิทย์ออก มันไม่ได้คุ้มกับผมเลย
เพราะน้ำมาเร็ว
ใช่ผมได้10,000แต่ผมนาผมต้อง100อย่างเงี้ยผมเสียหายเท่าไหร่ และบางมาตรการอะไรมาเนี่ยเอาไปทางอื่นนะครับมาตรการเนี้ยจะมาใช้กับชาวนาเลยสงสารชาวนา มาตรการเนี้ยครับ
ขณะเดียวกันทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการเตือนชาวบ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งผู้ที่ทำเกษตรกรตามริมแม่น้ำให้ติดตามข่าวสารการระบายน้ำในครั้งนี้ด้วยเนื่องจากฝนยังคงตกลงมาและจะมีการระบายน้ำเพิ่มหรือไม่ให้ระมัดระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ประตูใหญ่ไปตั้งที่ดอน